บุคคลที่ค้ำประกันนะคะให้กับคนเข้าที่ประเทศเกาหลี แล้วถ้าเกิดเขาเวอร์วีซ่าเนี่ยมันจะมีผลไหมอันนี้มาดามขอตอบตามที่ลูกเพจมาแชร์มาดามนะคะส่วนใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็เอามาแชร์กันนะคะมาดามจะบอกแบบนี้ค่ะว่า ลูกเพจคนนี้นะคะของมาดามเนี่ยคือน้องเขาเนี่ยบินมาที่ประเทศเกาหลีแล้วเขาติดตม.นะคะเขาก็เลยให้แฟนเขาเนี่ยค้ำประกันเขานะคะเข้ามาที่ประเทศเกาหลีแต่มาดามจะบอกก่อนนะคะว่าการค้ำประกันนั้นนะคะทำได้หลากหลายมากขึ้นอยู่กับว่าตม.จะให้แต่ละคนที่ค้ำทำแบบไหนบางคนก็แค่ส่งเอกสารเข้าไปนะคะเป็นบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ใดๆก็ได้เป็นแค่เอกสารว่าคุณค้ำประกันคนนี้แต่ใครบางคนนะคะอาจจะได้วางเงินค้ำประกันนะคะอาจจะ2ล้าน3ล้าน5ล้านแล้วแต่ที่ตม.จะขอนะคะถ้าเกิดว่าคุณกลับตามปกติเนี่ยตม.ก็จะคืนเงินให้นะคะอันนี้ในกรณีที่2หรือในกรณีอีกข้อหนึ่งนะคะที่ลูกเพจคนนี้ของมาดามเนี่ยเขาเจอนะคะคือตม.เกาหลีเนี่ยให้คนที่ค้ำให้แฟนเขาเนี่ยมาเซ็นเอกสารนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องคนนี้นะคะลูกเพจคนนี้เขาเวอร์วีซ่า คนเกาหลีแฟนเขาเนี่ยจะต้องจ่ายค่าปรับถึง30ล้านวอนนะคะก็คือในใบเซ็นสัญญาค้ำเข้าที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะให้เขียนแล้วก็กรอกข้อมูลเซ็นรับทราบเลยนะคะคราวนี้แฟนเขาก็โอเคในเมื่อมาถึงแล้วก็ยินยอมรับนะคะเซ็นให้ผู้หญิงเข้ามานะคะคราวนี้ค่ะ มาดามจะบอกแบบนี้ว่า ผลปรากฏว่านะคะตอนที่มันมีโครงการไม่ติดแบล็คลิสต์อะไรแบบนี้น้องคนนี้ก็รายงานตัวกลับไปนะคะ ก็ผลปรากฏว่าไม่ได้มีผลนะคะกับผู้ค้ำประกันอันนี้ในกรณีที่เขารายงานตัวกลับเองเขาไม่ได้ถูกจับนะคะแต่แน่นอนเลยค่ะถ้าวันนี้บุคคลที่คุณค้ำประกันนะคะแล้วถูกจับนะคะถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะถูกจับตม.หรือตำรวจใดๆก็ตามถ้าถูกจับมาปุ๊บนะคะเขาจะตรวจสอบประวัติทั้งหมดเลยค่ะว่า คุณเข้ามาเกาหลีได้ด้วยวิธีไหนนะคะใครเป็นบุคคลที่ค้ำคุณแบบนี้นะคะถ้าถูกจับมีผลแน่นอนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถูกจับนะคะไม่ได้ถูกดำเนินคดีใดๆรายงานตัวกลับออกไปเองแบบนี้ก็อาจจะไม่มีผลนะคะเหมือนที่น้องคนนี้เขาทำเพราะว่าเขาก็บอกว่าแฟนเขาก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่า ค้ำประกันแล้วเขาก็รายงานตัวกลับออกไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ถูกจับนะคะมีผลแน่นอนนะคะหรือมีใครโทรแจ้งตม.หรือโทรแจ้งตำรวจนะคะว่าบุคคลคนนี้มีคดีหรือ เป็นยักยอกทรัพย์หรือใดๆก็ตามนะคะสมมุติถ้ามีการโทรแจ้งเข้าไปนะคะเขาก็จะลงเล็กขอค้นหาประวัติแล้วค่ะว่าต่างชาติคนนี้เข้ามาด้วยวิธีแบบไหนนะคะใครเป็นมันก็จะลิงก์ถึงกันหมดนะคะดังนั้นถ้าเกิดมีคดีความมีการถูกจับใดๆเนี่ยอาจจะมีผลแน่นอนถึงบุคคลที่ค้ำดังนั้นการค้ำประกันให้คนนะคะต่างชาติเข้าไปที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่เขาระมัดระวังมากเขาจะไม่ได้ค้ำกันง่ายๆนะคะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้น มีผลถึงผู้ค้ำประกันแน่นอนค่ะ ทุกอย่างจะถูกลงบันทึกในระบบของเกาหลีนะคะ ถ้า คนที่คุณค้ำถูกจับแบบนี้ถ้าถูกดำเนินคดีใดๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าผู้ค้ำเนี่ยเป็นแบ็คลิสต์ของทางเกาหลีเหมือนกัน จะมีผลถ้าจะอนาคตนะคะจะยื่นขอตัววีซ่าให้กับคนอื่น หรือจะเอาใครเข้าที่ประเทศใด ๆ ก็ตามแบบนี้นะคะ มีผลแน่นอนนะคะ ดังนั้นให้ทุกคนรู้ไว้ว่า ตามนี้ค่ะว่ามันมีผลถึงบุคคลที่ค้ำเขาจึงไม่ได้ที่จะค้ำกันง่าย ๆนะคะ โอเค ดังนั้นก็ตามนี้ค่ะ